โอเค วิธีสุดท้ายก็ได้เห็นฉากจบ ถ้าไม่จบก็ EP ที่ 6อุ้ยน่ารักจังเลย แต่ไม่อะ แต่สุดท้ายน้องก็เสียชีวิตเราไม่อยากให้น้องเสียชีวิตเลย
นี่ รัว
โอ้ยอย่าเพิ่งโทรศัพท์อ่ะ ตกใจหมดเลย เอ้ยไม่อยากให้น้องตายเลยฉากสุดท้ายน้องโอ้ยเย่
มาเนี่ยเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวที่เหลือจะทำให้เอง ไม่ใช่ไม่ใช่แน่ๆ
ขึ้นไปแบบเอียงโอ๊ยน้องไม่เจ็บใช่ไหมก็จี้
ไม่
เราเคยน้องซนเนี่ยเอาวางไว้ตรงนี้ใช่ปะ
ไม่ใช่มาเนี่ย
ไป
เดี๋ยว
กิปปี้กิปปี้
เราต้องเชื่อมต่อพลังงานกับบ้านนี้
เว้ย รีบหน่อยนะเด็กผีมากูไม่อยากให้เด็กผีมา
เช่านี้มา
ตอนนอนไหนวะเนี่ย
อะ
นอนไหนวะเนี่ย นอนไหนวะเนี่ย
กิปปี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยมากกว่านั่งดู
นี่คือ
นะ
สิ่งที่สร้างมาไว้เพื่อกันประตูแต่มีเพลงไม่โคตรอลังการ
แค่นี้กันประตูได้เด็กผีตัวเดียว
ใส่บูสเตอร์เดี๋ยวค่อยมาเอา
วัน วันหนึ่งทำเสร็จแล้วเหรอ
เอาใส่นี่
เสียงอะไรก็จี้ตามกล้องเลย
ดูนี่
อุ้ยเราก็เด้งเลย
ต่อไปก็ไปช่วยน้องซ่อมลิฟต์
เอ้า
ก่อนที่เด็กผีจะมา
เดี๋ยว ไปทางไหนทางนี้ปะเออใช่
เข้าออกอ่ะ
มึน เสียงเลย
เนี่ยน้องเก็บผีตรงมา
ที่เด็กผีไปถึงไหนแล้ว ตรงนี้ปะ
ตรงตอนอยู่ในกรุงเทพ
ต้องอาวุธ
ต้มยำกุ้งเยอะไหมตอนอยู่กรุงเทพอะ
ฮะ
ต้มยำกุ้งเยอะไหมตอนอยู่กรุงเทพอะ
เอาอะไรอ่ะเราต้องการอะไร
มันอยู่ไหน
เราต้องการอะไรบอกหน่อยจะได้
รู้เลยมีอะไรบ้างซื้อมา
แก น้องอยู่นี่
แต่ก็ค้อน
หยิบให้ตูแล้วกูหยิบมือนี่
วางไว้อย่างนี้
แล้วกูแจก
แล้วก็ต้องน้ำมัน
เอาให้เร็วที่สุดที่ทำได้ละ
ต้องวางเลยนะ
ไม่ต้อง แต่มันจะนี่ยากนิดหน่อย ไป หนึ่งกุญแจ
ต่อไปก็น้ำมัน
เดี๋ยวรอก่อน
เอาให้น้องกิน
ถ้าน้องกินแล้ว แค่เหลือแค่หนึ่งเดียว อยากเห็นอ่ะ โอ๊ยหัวใกล้อีกแล้ว
นั้น
อุ้ยตกใจมาได้ไงวะมาเร็วจังไป โคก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  เจ็บไหล เอาไป เอาการเลย
เอานี้แหละ
อ๋อ ไป จะไปตีทำไมไม่เหมือนนะ เดี๋ยวไปกินน้ำแป๊บ
หนูไม่นึกว่า น้องพี่มาแล้วหนูจะมีเพื่อนใหม่
มาละ
ทันเวลา
เด็กผีออกไปละ
ทันเวลาพอดี
เรารีโหลด ไป โอ้ต้องต่อ EP ที่6แล้วมั้ง